อ่ะวันนี้นะกิจกรรมมาใหม่นะครับเพิ่งมาเลยนะ Mystery Door Number Seven มาแบบนี้ก็ต้องรีวิวนะครับมี reward ด้วยกันหกขั้นนะอันนี้แปดสิบไพนะครับร้อยไพร้อยยี่สิบห้าใส่อันสูงสุดไปเลย จบมาพี่ใส่ก่อนเลย ยืนยันใช่ไหม ปึ๊บเฮ้ยใส่ในมีลุ้นแปดอยู่นะแล้วก็โอ้โห ไม่มาได้มาอันสุดท้ายนั่นแหละเฮ้ยมาแล้วอันนี้ไม่ใช่ตัวดำนะถ้าตัวดำนี่คือเจอครบเลยนะครับ โอเค ตั๋วมาสองแล้วผมเพิ่งสอง มันหมื่นจริงปะวะพี่คำนวณผิดหรือเปล่า โอ้เพิ่งมาสามตัว เฮ้ยสี่แล้ว อันสุดท้ายนะครับมาภายในเก้าสิบอ่ะกดร้อยไปเลยเผื่อให้ จัดไป โอเค สักชุดหนึ่งก่อนเนาะดูก่อนดูลาดลาวอันนี้คือไหนที่ได้มาด้วยนะครับมีแปดล้วนสองใบมีการ์ดต่างๆรับเลยครับกิจนี้มีคนละครึ่งไหมครับเออน่าจะไม่มีนะครับคนละครึ่งไม่น่าจะร่วมนะฮะแน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเรานะครับถ้าขาดลูกตาไปนี้มันจะเล่นเกมยังไงนะมันจะดูซีรีส์ดูหนังฟังเพลงได้เยี่ยงไรเพราะฉะนั้นเนี่ยมาปกป้องลูกตากับแว่นออฟตัสซีโร่นะอันนี้ตัวเลน amber นะครับจะช่วยกรองแสงสีฟ้าได้ถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะมากกว่าเลนกรองแสงปกติถึง หนึ่งจุดห้า เท่าทำให้เราเล่นเกมได้แบบสบายลูกตาเล่นเกมได้นานขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญนะครับออฟตัสซีโร่รุ่นนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามันเบาสบายมากๆนะครับสามารถทักไปสอบถามรายละเอียดได้ที่เพจออฟตัสได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะใช้โค้ด FIFA What the Fuck เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทด้วยวาร์ปอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมดูเงินเนี่ยนะครับเงินเรามีสี่สิบเก้าล้านนะ เดี๋ยวเปิดเงินหมดได้เท่าไหร่นะครับยี่สิบสองถึงสี่สิบห้าเนี่ยมีสองใบ ยี่สิบสองนะครับต่ำสุดทีละอัน สักสามสิบบวกไป อุ้ยสามแปดโอเค เกือบสี่สิบนะฮะ อุ้ยสองอันแปดสิบว่ะสี่สิบสามก็สามสิบแปดว่ะเฮ้ยโอเคนะโอ้โหแม่งเงินเยอะมากเลยร้อยกว่าล้านแล้วอันนี้เป็นการไส้ในนะได้มาสองใบไม่น่ามีแปด เนี่ย บอลไม่มีดูเลยมีแต่ทีมชาติสเปอร์ บวกเฮ้ยบวกแปดว่ะ
ซ้ายขวายูเว่ใครดีครับ
ซ้ายขวายูเว่เตเวสโรนโดเน็ตเวดเดลปีเอโลอะไรเงี้ยแล้วแต่งบนะครับโอ้โหมีการแค่นี้เฮ้ยสงสัยต้องสองชุดหรือเปล่าวะเฮ้ยเราลองแบบแพ็คถูกบ้างไหมร้อยยี่สิบห้าชื่อเงี้ยอาจจะดีก็ได้ใครจะไปรู้นะครับอันนี้คือไส้ในนะครับเฮ้ยได้สองใบเลยเหมือนกันใช่เออได้เหมือนกันเลยวะ
ลืมบอกว่าแบล็ค
อ๋อแบ็คเลยครับสปินาโซล่า แอล แอล ครับบวกสิบจะเป็นเทพๆอีกฝั่งหนึ่งใครดีวะตอนผมเล่นผมเล่นตัวอะไรวะแม่งลืมน่าจะซัมบอต้าป่าวะเกิดไหมครับกิจนี้ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่า Number Seven ไม่เห็นเลยนะตั้งแต่แพ็คแล้วนะเอาจริงแต่ก็พอมีคนขายอยู่นะช่วงก่อนเดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมมันมีคนขายเยอะเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวเปิดไปสักใบเลยนะ ตัวบนบนไม่มีเลย เห็นแบบเป็นบูตาเกนโยอะไรเงี้ย โอ้โหนึกว่ากุลิตไอ้เหี้ยกูฝันไกลเกินอ่ะ <laughs> โอ้ย บัลลงดอร์ฮอลแลนด์นะฮะ โอ้ เฮ้ย การ์ดแม่ง สุดๆเหมือนกันนะ เฮ้ยฮอลแลนด์อีกแล้วเหรอเฮ้ย แมนยูว่ะ มาไทยเดลิกด้วยสี่สิบล้านโอ้โห ชื่อนี้ฟอร์มดีนะครับจริงๆก็ฟอร์มดีมาพักใหญ่ๆแล้วนะไม่เคยเล่นสักทีเดลิกนี่ไม่ได้จับนานแล้วคนก็ไม่ค่อยใช้นะมันไม่เก่งหรอวะความเร็วร้อยยี่สิบเอ็ดก็โอเคนะกายภาพประกบตัวอะไรเงี้ยเดือดอยู่นะรูปร่างก็ดีนะเออทำไมคนไม่ใช้ full แมนยูไม่น้อยมากเลยไม่เห็นคนใช้เลยแปลกๆนะฮะโอ้โหแค่นี้เลยเหรอหมื่นหนึ่งมีขายไหม number seven หากันให้ควักโรนัลโดอยากได้ว่ะโคตรอยากได้เชฟเชนโก้หลุยฟิโก้ใจซินโยอันนี้แบบขายแทบไม่ออกเมื่อวานมีบูตาขายว่าจะดึงอยู่แต่ว่าดึงมาก็คงไม่ได้เล่นนะน่าจะสำรองยาวๆมัน limited ไหมปีนี้มันไม่ limited ปะมันออกมาเรื่อยๆอยู่แล้วปะเออเดี๋ยวมันก็เพียบอะนะเนโต้อุ้ยแพงอยู่นะเนี่ยทำไมมันแพงวะเนโต้มันเก่งเหรอ stat มันก็ไม่ได้เยอะมากโคตรแพงเลยราคาไม่โคตรดีคุ้มเหรอเปิดดีมีรางวัลเลยสวัสดีเสี่ยวอุดมครับผมโอ้โห เอาวะเปิดดีมีรางวัลว่ะเย้ลั่นวาจาแบบนี้ <laughs> อันนี้แปดสิบไผ่เหรอผมว่ายังไงก็แพงเว้ยแปดสิบไผ่อะแค่แปดสิบตัวเองนะเว้ยมันทะลุร้อยล้านอยู่แล้วปะวะแปดสิบตัวบนอะไม่รู้ผมว่ามันไม่ควรจะต่ำกว่าร้อยล้านวะเออเปิดใช้พลังผลมือท่องมือท่องเลยฮะใช้พลังผลมือท่องมือท่องเกียร์เจ็ดเพื่อเรียก number seven มาจุติใน ไอ ดี พี นะฮะคริสเตียโนโรนัลโด โดนใบแดง เอ้เฮ้ยอาตา ไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งเอ้ย เดลิกมารุ่นน้องอ่ะ <laughs> เหี้ยรุ่นพี่มาด้วย มันต้องนำ full แมนยูหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้โหฮอลแลนด์มาแบบเลือกเอาเลยอ่ะว่าจะ full แมนยูหรือ full ฮอลแลนด์อ่ะคือมาขนาดนี้แล้วจะให้พี่เลี้ยวไปทางไหนโอ้โหออกมาเนี่ยแต่ออกก็รวยอยู่แล้วเนี่ยเออลองตั้งเล่นๆเนี่ยตั้งเล่นๆเอออาแจกก็ได้นะแต่แมนยูดีกว่ามั้งเฮ้ยผมว่าอีกสักชุดว่ะชุดเดียวไม่หนำเลยแปดสิบไหมไหม กดแม่ง
ดีหรือเปล่าไม่รู้แต่โดเนทให้อย่างเดียว
อุ้ยขอบคุณครับโอ้โหเสียเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกใบโอ้ยจะเอาทะลุร้อยล้านให้ได้ว่ะท่านผู้ชมทุกท่านรอดูพี่ลูกตาอย่าได้พิบจะจัดให้แจ่มๆ โอ้โห หนึ่งใบ เอามาก่อนนะครับประมาณสองในคลิปนี้ คิดว่าเฮ้ยสองใบเลย เอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยสามใบเลยเออเอาว่ะ อุ้ยมาเลยเย้ เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้มาแบบรวดเร็วเว้ยหกไม่มาแล้วน้องเย้ มา ใบนี้ รัวเลยไอ้สองใบนี้เกลือ รีบไป อืม เฮ้ย จี อาร์ ยู ฮอลแลนด์อีกแล้วเออ มาจากกองหลัง ดุมฟี่แปดล้านไส้ไหนเป็นฮอลไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ฮอลแลนด์สเปนเฮ้ยหรือ ไอ ดี พี่มันเปลี่ยนเป็นฮอลแลนด์แล้ววะสังเกตไหม ไอ ดี พี่สเปนไม่ค่อยมาสเปนไปไหน สเปนไป ไอ ดี น้องก๊อฟใจบราซิลนะ อันนั้นคือสเปนแบบเน้นๆนะ ไอ ดี พี่ฮอลแลนด์ดีกว่าว่ะเออผมบอกเลยดีกว่าเยอะ อันนี้ต่ำสุดน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดเก้าสิบ ล้านนะคิดว่านะแปดสิบไพเนี่ย number seven จะไม่มาจริงเหรอถ้า number seven น่าจะตัวเทพอยู่นะเออเพราะว่าใจซินโยราคามันน่าจะร่วงแล้วมันน่าจะไม่ออกต่ำสุดที่จะออกน่าจะโดดไปนู่นเลยซนเลยคิดว่านะจังหวะนี้ป่ะเปิดกดตรงนอนหนูไว้พี่จำได้ไหมกดตรงเนี้ย แบบว่า ร่ำร้องทุกครั้งอะ แล้วพี่กดมาโอ้โหจบแล้ว เฮ้ย ไม่ไม่ว่ะเฮ้ยวินนี้โอ้โหไม่เพลง
ขอให้จารไวร่ำร้องร่ำไห้มู่โป่งจากกองทะเลเกลือสเปน
เฮ้ย ไหนบูลลี่ บูลลี่ทำไมอ่ะนิสัยไม่ดีพี่อย่าไปฟัง อีกสักใบพอแล้วเนาะ พอก่อนนะโอ้โหวินนี้ลองสักเกมไหมลองเล่นสักเกมแบบวินนี้เดลิกอะไรเงี้ยไม่เคยเล่นเลยเดลิกอาจจะเทพก็ได้นะ
โอ้โห ดูทีมเวิร์กของทั้งคู่
เฮ้ยเดลิก
พาบอลบุกขึ้นหน้า
ดูดีก็โอ้สายติด
ที่กลางสนามพวกเขาสกัดกั้นได้ดี
เป็นกำลังใจให้จานายครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองแช่งสีเทา
ขอบคุณครับตรงแย่งสีเทาอ่ะ
กุลิต
มันใหญ่นะเดลิกอะเห็นไหม จังหวะแบบชนจังหวะอะไรก็ได้อยู่นะ
โรนัลโด
เป็นจังหวะที่เข้าทำลายเกมอย่างหนักแน่น
ล็อก
กุลิต
ส่งไปมา
เฮ้ยไม่ผ่านเลยวะ ไม่ผ่านจากตรงนี้เลย
อองรี
เฮ้ยเดลิกว่ะ
สกัดได้แบบแม่นยำ
เฮ้ยเดลิกว่ะ มันใหญ่จัด
ซีดาน
ไมเคิลลอดูฟ
ออโซลินี
ลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าล้ำหน้าชัด
เฮ้ยผมว่าดีนะ
มาร์กอส โรนัลโด
โอเค ขึ้นมาได้ทุกที
โรนัลดินโญ่
ส่งคืน
เฮ้ยมาป่ะ แล้วใส่เลยโอ้โหเกือบ
เป็นผลงานที่ของผู้รักษาประตู โมงตั้งบอลให้กับเพื่อน
กุลิต
เฮ้ยบินี้ บินี้โอ้โห
หยุดได้ดี
ดีดลูกนี้
รอดแล้ว
ไม่ผ่านมือเอ็ดวิน
ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆทีนี้เล่นได้อย่างเข้าขาเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่านไปได้ ในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
กุลิต
เรียบร้อย
โรนัลโด
อ่านนาย
ประตูได้
ตึงๆ
ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับถือว่าสมสไตล์จริงๆ
คมกิ๊บ จ่อๆแบบนี้
ประตูแรกของเกมนำหนึ่งศูนย์
ดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับ หายป่วยแล้วผมหายป่วยผมชิลแล้ว ช่วงไหนป่วยที่แบบ
ออโซลินี
คู่แข่งพยายามแย่งบอลแต่ก็ทำไม่ได้
เฮ้ยขับข่าว เดลิก
เปิดเข้าไปลุ้นแล้วครับ
โอ้ไม่ได้ โอ้เกือบโอ้
ผู้รักษาประตูกำลังจะเตะจากประ
โหเตะอัดดีไม่เข้าโก โกเตะอัด
โรนัลดินโญ่ กาบาคาว
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม
อยากสอบถามจารไวหน่อยครับ ผมอยากโดเนทขึ้นจอให้จารไว
เดลิก
ผมต้องทำยังไงบอกบุญผมหน่อยนะครับ
แบบที่น้องอยู่นะครับ
ได้
โอ้โหจะให้อีกโลกไม่ได้ อืมวินิซิอุส โอ้โห
กาบาคาว
มีโอกาสเปิดบอล พาบอล
เรียบร้อยดิ
ลูกยิง
โอ้โห
ประตูได้
ใครขายต่ำพี่เนี่ย พลาดแล้วเนี่ยพลาดแล้ว
วันนี้ทำได้ถึงสองประตูแล้วก็สวยทั้งคู่
เออ
รูดิเกอร์
อุ้ย เกือบเสียบอล
มาครอส
ส่งไปมา
มาว่ะ
ซีดาน
ได้โอกาส
ไม่ได้มง แล้วมาอีกแล้ว ใส่ไปดีโอ้โห แฮตทริกอาร์ไนแม่งโคตรตึง
โอกาสมา แฮตทริก
โอ้โห
พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
เมื่อก่อนนอกกัน
โอ้กำลังหยุดไม่อยู่
สองสาม คือได้ก่อนก็เล่นก่อนอ่ะกว่าจะมาฟรีตลาดนี่ก็เป็นปีเหมือนกันนะอาร์ไนเนี่ยเวลหนึ่งนะเนี่ย
ได้ประตูทิ้งห่างออกไปสามประตูต่อศูนย์
แม่งโคตรเวอร์
เข้มข้นแบบนี้